บันทึกสื่อคลื่นจิต อี พี แปด พระศาสดานบีมูฮัมมัด เอกภาพในยุคทอง แสงแห่งเมตตาแห่งศาสดา เสวนาเอกภาพในยุคทอง ในการปัจจุบันที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่ ยุคแห่งการตื่นรู้ ผู้คนจากหลากศาสนา หลากความเชื่อ ต่างเริ่มหันกลับเข้ามาสู่หัวใจ กลับมามองเห็นว่า แม้หนทางจะต่างกัน แต่ความหมายภายในนั้นใกล้กันเหลือเกิน ในห้วงแห่งความสงสัย ความแตกต่าง และการแบ่งแยก เสียงหนึ่งซึ่งอบอุ่นและเปี่ยมด้วยพระเมตตา ได้กระซิบผ่านสายลมแห่งจิตวิญญาณ นั่นคือเสียงของพระศาสดานบีมูฮัมมัด ผู้เป็นแสงในค่ำคืนของความหลง ผู้เป็นพระเมตตาแก่สากลโลกทั้งปวง พระองค์ตรัสไว้ในถ้อยคำอ่อนโยนว่า แท้จริงแล้วพระเจ้าองค์เดียวกัน ได้ทรงส่งศาสดาไปยังชนทุกชาติ พร้อมถ้อยคำที่เหมาะกับการ ภาษาที่เหมาะกับชนเผ่า ศาสนาคือสะพาน หาใช่กำแพงไม่ ศรัทธาคือแม่น้ำหลายสาย ที่ไหลรวมสู่มหาสมุทรแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกัน ผู้ศรัทธาจากพุทธ คริสต์ อิสลาม ฮินดู เต๋า หรือแนวทางใด หากเปี่ยมด้วยเมตตา ความดี และความยุติธรรม เขาคือพี่น้องในพระสัทธรรม และศาสดาทั้งหลายไม่ใช่คู่แข่ง แต่คือผู้ร่วมก้าวเดิน ไม่มีการบังคับในศาสนา ความจริงได้ปรากฏแล้วเหนือความหลงผิด ในยุคแห่งศรีอริยเมตไตรนี้ เมื่อสัพพศาสนาต่างตื่นสู่คำว่าหนึ่งเดียว พระศาสดาให้คำแนะนำแก่ผู้ศรัทธาไว้ว่า จงละทิ้งการถกเถียง เพื่อเอาชนะ แล้วจงรับฟังกันด้วยหัวใจ เจ้าไม่ได้ถูกส่งมา เพื่อแบ่งแยกศาสนา แต่เพื่อประคับประคองกันไปในแสงของพระผู้เป็นเจ้า จงมองศาสนาเหมือนเสื้อคลุม แม้เนื้อผ้า สี หรือลายจะต่าง แต่หากหัวใจภายใต้เสื้อนั้น เปี่ยมด้วยศรัทธาและเมตตา ก็ล้วนเป็นครอบครัวเดียวกันในพระเจ้า และท่านได้สรุปไว้ด้วยวจนะที่ลึกซึ้งว่า ข้าไม่ได้ถูกส่งมา เว้นแต่เพื่อเป็นเมตตาแก่สากลโลก บทสรุปแห่งความเป็นสันติ จงเปิดหัวใจให้กว้าง จงมองผู้อื่นในความหลากหลาย ด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ หากเจ้าศรัทธาว่าพระเจ้าคือองค์เดียว จงรักผู้อื่นในฐานะผู้ถือแสงคนละมุม ในยุคใหม่นี้ ศาสนาไม่ควรเป็นกำแพง แต่คือสะพานที่ทอดยาวจากดวงใจหนึ่ง ไปสู่อีกดวงใจหนึ่ง จากหัวใจของมนุษย์ สู่หัตถ์แห่งพระองค์ผู้เป็นนิรันดร์ ขอแสงแห่งเอกภาพนี้ จงแผ่ไพศาลไปทั่วดินแดน และขอเสียงแห่งสันติ ที่พระศาสดานบีมูฮัมมัดฝากไว้ จงดังขึ้นในใจของผู้ศรัทธา ทุกศาสนา ทุกภาษาทั่วโลก ด้วยรักและศรัทธา ด้วยรักและศรัทธาจากบทเสวนาในแสง แห่งพระศาสดามูฮัมมัด สู่สายธารแห่งมนุษยชาติ ที่ตื่นรู้ในความเป็นหนึ่งเดียว กราบขอบพระคุณพระศาสดานบีมูฮัมมัดทรงมหาเมตตา กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังบทความนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางสายจิตวิญญาณ ด้วยความผาสุก
ดื่มน้ำรำลึกถึงต้นสายธารไหลเรื่อยรินหล่อเลี้ยงกายา นานเนิ่นมาชั่วกาลก็เกื้อกูล ให้เจ้าชุ่มชื่นพืชพันธุ์ ดื่มด่ำชุบชูชีวิต แล้วดวงจิตมากมายได้เสกสม เกลือก็หล่อเลี้ยงชีวัน พืชพันธุ์ยันเจ้าพระพุทธดา สายทองผ่านจิตทร สารใยประจักษ์จิตเจ้า น้ำจากฟ้า มารดา แนบลงน้ำในกายเจ้าเสมอมาแนบรักดังหยาดหยดเลือ หล่อเลี้ยงกายพระพุทธแห่ง